สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารสมอง Podcast ที่จะมาเสิร์ฟเรื่องราวดีๆ เติมพลังความคิดให้สมองของคุณอิ่มทุกวัน วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในหัวข้อที่ใครหลายคนอยากรู้คำตอบ เงินเดือนเท่าเดิม แต่เก็บเงินได้มากขึ้นได้ยังไง ฟังดูอาจจะขัดกับความรู้สึกใช่ไหมครับ เพราะเราโตมากับความเชื่อว่า อยากเก็บเงินได้เยอะต้องหาเงินให้ได้มากก่อน แต่จริงๆ แล้ว คนจำนวนมากมีรายได้มากขึ้น แต่เงินออมกลับไม่ขยับ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่ง รายได้เท่าเดิมเป๊ะๆ แต่เก็บเงินได้ทุกเดือน และมีเงินสำรองพร้อมใช้ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก มุมคิด วิธีการและตัวอย่างจริง ที่จะทำให้คุณรู้ว่า ไม่ต้องรอเงินเดือนขึ้น เราก็เก็บเงินให้มากขึ้นได้เหมือนกัน ข้อ 1 เข้าใจจุดเริ่มต้น ไม่ใช่เงินน้อย แต่เราไม่มีระบบ หลายคนมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เงินเดือนออกทีไรเหมือนเงินหายไปในพริบตา พอสิ้นเดือนย้อนดูบัญชีแล้วก็ถามตัวเองว่า เงินหมดไปกับอะไร อยากเก็บเงินก็คิดว่า ไว้ก่อน ไว้เดือนหน้าค่อยเริ่ม นี่คือกับดักที่คนส่วนใหญ่ติดอยู่ และสิ่งที่น่ากลัวก็คือ ต่อให้คุณได้โบนัสหลักหมื่น หรือเงินเดือนขึ้นปีละหมื่น ถ้าคุณยังไม่มีระบบที่ช่วยจัดการเงินแบบมีเป้าหมาย เงินเหล่านั้นก็จะไหลหายไปเหมือนเดิม ตัวอย่างที่น่าสนใจ มีคนคนหนึ่งชื่อว่าไมค์ทำงานประจำเงินเดือน 25,000 บาทมา 3 ปี แต่ก่อนใช้เงินแบบไม่คิดเยอะ แต่หลังจากตั้งเป้าจะซื้อรถมือสองให้พ่อแม่ เธอเริ่มวางระบบเล็กๆ เช่น แบ่งเงินออม 20%ตั้งแต่เงินเดือนเข้า และใช้ชีวิตด้วย 80%ที่เหลือ ผ่านไป 1 ปี เธอมีเงินเก็บก้อนแรก 60,000 บาท ทั้งที่รายได้เท่าเดิมเป๊ะ ข้อ 2 เทคนิคจัดการเงินแบบฉลาดใช้ ไม่ใช่อดทนอด เทคนิคที่ 1 แบ่งก่อนใช้ไม่ใช่เหลือค่อยเก็บ หลายคนพลาดตรงนี้ เพราะคิดว่าเก็บเงินเท่ากับเก็บจากเงินที่เหลือ แต่จริงๆ แล้วเราควรหักเก็บทันที เช่น ออม 20%ของเงินเดือน ทำเหมือนภาษีบังคับตัวเอง แล้วใช้เงินที่เหลือเท่านั้น เทคนิคที่ 2 ตั้งงบรายจ่ายแบบเงินมีชื่อ เงินทุกก้อนต้องรู้ว่าจะไปไหน เช่น ค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าบันเทิง ถ้าเราไม่ตั้งงบ เราจะใช้เงินตามอารมณ์ เท่ากับเงินหายแบบไม่รู้ตัว เทคนิคที่ 3 จดรายจ่ายวันละ 3 นาที ไม่ต้องจดละเอียดก็ได้ แค่สรุปว่าวันนี้ใช้ไปเท่าไหร่ ใช้กับอะไรบ้าง แค่เห็นตัวเลข สมองเราจะเริ่มคิดและตั้งคำถามกับพฤติกรรมตัวเอง หลายคนตกใจเมื่อรู้ว่า แค่กาแฟแก้วละ100วันละแก้ว เท่ากับเดือนละ 3,000 แล้ว เทคนิคที่ 5 ตั้งเป้าหมายการเงินให้ชัดและจับต้องได้ ถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย เงินจะไม่มีแรงจูงใจในการออม เป้าหมายที่ดีควรเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกตื่นเต้นเมื่อคิดถึงมัน เช่น ทริปเที่ยวญี่ปุ่น เงินสำรองฉุกเฉิน ซื้อบ้านหลังแรก เทคนิคที่ 6 สร้างกฎใช้เงินของตัวเอง เช่น ใช้เงินสดเท่านั้นไม่รูดบัตร หรือขอเวลาคิด 3 วันก่อนซื้อของที่ราคาเกิน 1,000 บาท พฤติกรรมพวกนี้จะช่วยให้คุณไม่ใช้เงินตามอารมณ์ชั่ววูบ 3. เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนพฤติกรรม เท่ากับเก็บเงินได้มากขึ้น อย่าเข้าใจผิดว่าคนที่เก็บเงินเก่งต้องงกหรือไม่ใช้ชีวิต หลายคนยังไปคาเฟ่กินชาบู เที่ยวต่างจังหวัดอยู่เสมอ แต่พวกเขารู้ว่าจะใช้เมื่อไหร่และแค่ไหน โดยไม่เสียเป้าหมายระยะยาว การเปลี่ยนแนวคิดทางการเงินไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่มันคือการเปลี่ยนวินัยและทัศนคติของเรา ถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นเล็กๆ ด้วยการแยกเงินเก็บก่อน ฝึกติดตามรายจ่ายและตั้งเป้าหมายเล็กๆ อีก 6 เดือนข้างหน้า คุณอาจจะประหลาดใจว่า เงินเดือนเท่าเดิม แต่เงินเก็บมากขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ สุดท้ายนี้อยากฝากประโยคสั้นๆ ให้คุณคิดต่อหลังจากฟัง Podcast ตอนนี้จบ รายได้เท่าเดิม แต่พฤติกรรมเปลี่ยน เท่ากับผลลัพธ์ก็เปลี่ยน อย่ารอให้เงินเดือนเพิ่มถึงจะเริ่มเก็บ เริ่มจากสิ่งที่คุณมีตอนนี้ แล้วสร้างระบบที่เหมาะกับตัวคุณเองจำไว้นะครับ เงินไม่เคยอยู่กับคนหาเก่ง แต่มันอยู่กับคนที่รู้จักใช้และรู้จักวางแผน ขอบคุณที่ฟังอาหารสมองในวันนี้ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามหรือแชร์ให้เพื่อนที่อยากเริ่มเก็บเงินได้มากขึ้น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ